สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลย นั่นก็คือนวัตกรรมการศึกษา เอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมเขาถึงบอกว่าสิ่งนี้แหละ คือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนโลกการเรียนรู้ของเราไปเลย เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่าในอนาคตเนี่ยการเรียนการสอนมันจะหน้าตาเป็นยังไง อืมคำถามนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้
โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะ เรามาเริ่มที่คำนิยามกันก่อนเลย พอพูดถึงนวัตกรรมการศึกษาเนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงแอป หรือแกดเจ็ตล้ำๆใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันกว้างกว่านั้นเยอะเลยนะ คือมันหมายถึงการสร้างอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา หรือแม้แต่การเอาของที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาปรับปรุง มาดัดแปลง เพื่อเป้าหมายเดียวเลยครับ คือทำให้การเรียนการสอนมันดีขึ้นกว่าเดิม
โดยหลักๆ แล้วเนี่ยเราสามารถแบ่งนวัตกรรมการศึกษาออกเป็น สอง รูปแบบใหญ่ ๆ ได้ครับ ลองนึกภาพตามว่าเป็นเหมือน สอง ด้านของเหรียญเดียวกัน ที่ช่วยกันขับเคลื่อนวงการศึกษาให้เดินไปข้างหน้า
ด้านหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของแนวคิดและวิธีการใหม่ๆครับ อารมณ์เหมือนกับการเปลี่ยนกติกาการเรียนรู้แบบเดิมๆไปเลย ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งก็คือเครื่องมือที่จะมาช่วยให้เราทำตามกติกาใหม่นั้นได้ง่ายขึ้น น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ งั้นเราไปเจาะลึกทีละอย่างกันเลยดีกว่า
มาเริ่มกันที่รูปแบบแรกกันก่อนเลย นี่คือการเปลี่ยนวิธีที่เราเรียนรู้กันครับ อย่างเช่น Project Based Learning หรือการเรียนรู้แบบใช้โครงงานเป็นฐาน อันนี้คือไม่ได้เน้นท่องจำเลยนะ แต่เน้นให้ลงมือทำจริง แก้ปัญหาจริงไปเลย หรือ Blended Learning ที่เอาข้อดีของห้องเรียนจริง ๆ มารวมกับความสะดวกของโลกออนไลน์ แล้วก็มีการใช้ เอ ไอ มาช่วยออกแบบการเรียนรู้ให้เหมาะกับแต่ละคนโดยเฉพาะเลย โห เหมือนมีติวเตอร์ส่วนตัวเลยใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูรูปแบบที่ สอง กันบ้าง อันนี้เป็นเรื่องของเครื่องมือใหม่ๆ ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็น e-learning ที่ทำให้เราเรียนที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ หรือระบบ แอล เอ็ม เอส ที่เป็นเหมือนศูนย์รวมทุกอย่างทั้งห้องเรียน ห้องสมุดออนไลน์ในที่เดียวเลย แล้วก็มี gamification ครับ ที่เปลี่ยนบทเรียนที่อาจจะดูน่าเบื่อ ให้กลายเป็นเกมสนุกๆ ที่ท้าทาย มันก็เลยทำให้เราอยากเรียนรู้มากขึ้นไปอีก
พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่านวัตกรรมมันมีหน้าตาเป็นยังไง ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วไงต่อทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะ
คำตอบเนี่ยว่ากันง่ายๆ ก็คือมีเหตุผลสำคัญอยู่ สาม ข้อหลักๆ เลยครับ เหมือนเป็นเสาหลัก สาม ต้นที่ค้ำอนาคตของการศึกษาเอาไว้ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยโอ้โหส่งผลกระทบไปหมดเลยนะครับ ทั้งตัวผู้เรียนเอง คุณครู แล้วก็สังคมในภาพรวมด้วย
มาดูกันที่เสาต้นแรก และเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ ก็คือมันช่วยพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนครับ พูดง่ายๆคือทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อผู้เรียนเป็นหลักเลย
ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะต้องนั่งอ่านหนังสือเล่มหนาเตอะ เรากลับเข้าใจเรื่องยากๆได้ผ่านวิดีโอ หรือแบบจำลอง สาม มิติที่เห็นภาพชัดเจน คือนวัตกรรมมันทำให้การเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปแล้วไงครับ มันกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น และที่สำคัญสุดๆเลยนะ คือมันช่วยฝึกทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกยุคใหม่จริง ๆ อย่างการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาหรือความคิดสร้างสรรค์นั่นเองครับ
เอาละครับ ไปกันต่อที่เสาหลักต้นที่ สอง นวัตกรรมเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่กับผู้เรียนอย่างเดียวนะครับ แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการของทั้งระบบการศึกษาเลยด้วย
ใช่เลยครับ คือมันเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเดิมๆ ที่เราเจอกันมานานได้ด้วย อย่างเช่น ห้องเรียนที่คนเยอะมากๆ ก็อาจจะใช้แพลตฟอร์มออนไลน์เข้ามาช่วยได้ หรือการใช้ซอฟต์แวร์ช่วยตรวจการบ้านเนี่ย ก็ทำให้คุณครูมีเวลาไปทุ่มเทกับการออกแบบการสอนดีๆ ได้มากขึ้น ซึ่งพอมองในภาพรวมแล้ว มันก็ช่วยประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายได้เยอะมากๆเลยนะครับ
และมาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายครับ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือ มันช่วยตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกได้ คือมันทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมห้องเรียนเข้ากับโลกแห่งความจริงที่หมุนเร็วมากๆเลยครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆในยุคนี้เลยนะครับ เพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วเหลือเกิน ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวัน นวัตกรรมนี่แหละครับที่เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยอัปเดตหลักสูตรให้ทันสมัยอยู่เสมอทำให้การเรียนการสอนมันสอดคล้องกับเทคโนโลยีจริง ๆ และหัวใจของมันก็คือไม่ใช่แค่การสอนให้สอบผ่านไปวันๆนะครับ แต่เป็นการเตรียมคนรุ่นใหม่ให้พร้อม ให้มีทักษะที่ตลาดแรงงานในอนาคตต้องการตัวจริง ๆ จากทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็คงจะเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับ ว่านวัตกรรมการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทางเลือกหรือของเล่นใหม่อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือกุญแจดอกสำคัญจริง ๆ ที่จะไขประตูไปสู่อนาคตของการเรียนรู้ครับ
ซึ่งคำพูดเนี้ยก็สรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเป้าหมายของนวัตกรรมก็คือการช่วยให้ผู้เรียนไปถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเอง และเตรียมความพร้อมให้พวกเขาสามารถรับมือกับทุกความท้าทายในโลกยุคใหม่ได้นั่นเองครับ
ก่อนจะจากกันไป อยากจะชวนให้ลองนึกย้อนกลับไปดูตัวเองกันสักนิดๆครับ ว่าที่ผ่านมามีนวัตกรรมอะไรบ้างที่ได้เข้ามาเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ในชีวิตของเราไป แบบชนิดที่ว่าเปลี่ยนไปเลยจริงๆ